ต่อมาค่ะเราจะมาขึ้นในหน้าสามกันต่อเลยค่ะแบบฝึกหัดในหน้าสามนะคะไม่ยากเลยค่ะนักเรียนทำได้แน่ๆแน่นอนครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนต้องทำได้ค่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแบบฝึกหัดหน้าที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะเห็นไหมคะยังเป็น ช่องเหมือนเดิมนะคะเป็นแต่ละหลักมีหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบแล้วก็ถึงหลักหน่วยค่ะทีนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างในข้อแรกกันก่อนนะคะให้นักเรียนเดี๋ยวค่อยทำในหน้าที่สองต่อนะคะเรามาดูในหน้าสามกันก่อนนะคะทีนี้นะคะเขาอะกำหนดเลขมาให้แล้วใช่ไหมคะอ่ามี ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมคะแต่เขาให้เราเติมอะไรล่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยวาดวงกลม ลงในหลักเพื่อแสดงจำนวนที่กำหนดให้นะคะคือเขากำหนดให้มาแค่นี้ให้เราเนี่ยเติมวงกลมในแต่ละช่องว่าในแต่ละหลักเนี่ยควรมีวงกลมกี่วงนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันนะคะอย่าลืมค่ะเวลาที่เราจะใส่หรือเราจะ ใส่ตัวเลขหรือใส่วงกลมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราดูจากทางซ้ายมือก่อนค่ะซ้ายมือของเราคือเลขอะไรคะ เลขห้าใช่ไหมคะเราสามารถเอาห้าไปใส่ในหลักล้านได้ไหม อย่าเพิ่งทำอย่างนั้นเด็ดขาดค่ะให้เราไล่ชื่อหลักก่อนนะคะอ่ะตัวสุดท้ายคือหลักอะไรเอ่ยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วก็ไปหลักแสนเพราะฉะนั้นห้าตรงนี้จะต้องเป็นหลักอะไรคะหลักแสนเป็นหลักล้านไม่ได้นะคะทีนี้หลักแสนมีทั้งหมดมีเลขอะไรลูกมีเลขห้าเพราะฉะนั้นเราต้องใส่วงกลมกี่วงลูกเลขห้าก็ต้องเป็นห้าวงกลมค่ะใส่พร้อมคุณครูเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้นักเรียนนะคะวาดด้วยดินสอหรือปากกาน้ำเงินเท่านั้นนะคะห้ามเป็นปากกาแดงเด็ดขาดนะคะอ่ะต่อมาค่ะ หลักแสนก็ต้องเป็นหลักหมื่นนี่เรียงและหลักหมื่นหลักหมื่นคือเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องใส่วงกลมกี่วงหนึ่งวงค่ะ อ่าต่อไปหลักแสนก็ต้องไปหลักหมื่นใช่ไหมคะแสนหลักหมื่นหลักหมื่นก็เราต้องไปหลักพันหลักพันของเราคือเลขเก้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่วงกลมกี่วงเก้าวงเอานะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้านั่นเองนะคะต่อไปหลักพันก็ต้องเป็นหลักร้อยหลักร้อยคือเลขสามเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ว วงกลมกี่วง สามวง อ่าต่อไปหลักร้อยก็จะเป็นหลักสิบหลักสิบคือเลขสองเพราะฉะนั้นใส่ สองวงกลม เราจะใส่ด้านไหนก็ได้นะคะต่อไปสี่ค่ะสี่ก็คือหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ สี่วงกลม เป็นอันเสร็จสิ้นในข้อที่หนึ่งแล้วทีนี้เรามาข้อที่สองนะคะก็จะเหมือนข้อหนึ่งเลยนะคะให้ตัวเลขมาใช่ไหมคะอาจจะเป็นตัวเลขไทยแล้วก็ให้เราใส่วงกลมเหมือนเดิมแต่ในข้อที่สามและข้อที่สี่เป็นตัวหนังสือนะคะครูก็เลยหยิบข้อที่สามมาเพื่อเป็นตัวอย่างสอนนักเรียนนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูค่ะ สอง สองอยู่ในหลักอะไรคะล้านเพราะฉะนั้นสองอยู่ในหลักล้านเราสามารถใส่วงกลมได้กี่วงคะเนี่ย สองเราก็ต้องใส่ สองวงกลม ต่อมาค่ะแสนหลักแสนหน้าหลักแสนคือเลขสามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ สามวงกลม หมื่นหน้าหลักหมื่นคือเลขหกเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่กี่วงกลมคะหกวงกลม นะคะอ่า ต่อมา พันหน้าหลักพันคือคำว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ เจ็ดวงกลม ต่อมาหน้าหลักสิบ อ่ะ หลักพันหลักพันต่อไปก็เป็นหลักอะไรคะนักเรียนหลักร้อยอ่ะ มีหลักร้อยไหมคะไม่มีหลักร้อยเพราะฉะนั้นต้องใส่ไหมลูกไม่ต้องใส่นะคะไม่ต้องเขียนอะไรเว้นไว้ค่ะโอเคไหมคะทีนี้สิบหลักหน้าหลักสิบคือเลขสี่เพราะฉะนั้นหลักสิบคือช่องนี้เนาะอย่าใส่ช่องผิดนะคะหลักร้อยไม่มีถูกไหมลูกไม่ต้องวาดไม่ต้องวงกลมนะคะต่อไปหลักสิบหลักสิบคือเลขสี่เพราะฉะนั้นเราเอาสี่วงกลมมาใส่ในหลักสิบค่ะ สุดท้ายเอ็ดนักเรียนคะเอ็ดนี่คือเลขอะไรลูก เนี่ยครูคะหนูเรียนมามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วมันมีมีคำว่าเอ็ดเอ็ดนี่คืออะไรลูกเอ็ดคำว่าเอ็ดเนี่ยนะคะก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ร้อยเอ็ดนะคะ เราจะลงท้ายด้วยคำว่าเอ็ดนะคะ ทีนี้เอ็ดตัวเนี้ยให้นักเรียนจำไว้เลยว่าคำว่าเอ็ดตัวเนี้ยคือมีค่าเป็นหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเอ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่งแสดงว่าหลักหน่วยเราต้องวาดกี่วงกลมหนึ่งวงกลมค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองหน้าใช่ไหมคะ มีหน้าสองและก็หน้าสามนะคะ โอเคนะคะ วันนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ก็เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ ประโยชน์มากที่สุดในสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกิ๊กก็ต้องขอตัวจบคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ